Beta reader คืออะไรคำมันอะตรงตัวอยู่แล้วนะ beta เนี่ยมาจาก beta test ก็คือ test ระบบก่อนที่จะใช้งานจริง reader หมายถึงนักอ่าน เพราะฉะนั้น beta reader ก็คือนักอ่านที่มาอ่านนิยายของเราก่อนที่เราจะไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าเอาไปขายอะไรก็ตาม เราควรจะมี beta reader ไหม พี่บอกได้เลยว่ามีก็ดี เพราะว่าตัวพี่เองอะก็มี beta reader ที่รักมาก แล้วก็อ่านนิยายของพี่ต่อเนื่องมาเป็น สิบ สิบ เรื่องแล้ว ซึ่งคุณสมบัติของ beta reader คนนี้ที่พี่ชอบมากๆเลยก็คือข้อที่ หนึ่ง เขาอ่านนิยายหลากหลายมาก และเขาอะอ่านนิยายของพี่ทุกเรื่อง แล้วก็ข้อที่ สอง เขาเป็นคนที่วิจารณ์งานแบบเชิงสร้างสรรค์ เขาไม่แบบตำหนิทำให้พี่กดทับหรือว่าเครียด เขาได้บอกว่าจุดดีของนิยายเรื่องนี้คืออะไร จุดด้อยคืออะไร สิ่งที่พี่ควรจะเพิ่มคืออะไร สิ่งที่พี่ควรจะเอาออกคืออะไร โดยที่เขาให้อิสระกับพี่ พี่อ่ะจะเป็นคนที่มาตัดสินใจเองว่าอาจจะเพิ่มไหมจะลบไหมอยากให้น้องๆลองมองหาดูสักคน เพราะว่าเราอ่านคนเดียวมันมันเห็นไม่ชัดเจนอยู่แล้วแหละ ถ้าได้ beta reader มาช่วยอ่ะมันจะทำให้นิยายของเรามีคุณภาพแล้วก็ดีมากขึ้นไปอีกค่ะ